สวัสดีครับมาพบกับเต็นท์อีกแล้วนะครับก็วันนี้เต็นท์พามาดูบัวคาเฟ่นะครับจะเป็นแบบเป็นอาหารแล้วก็จะมีร้านกาแฟเป็นคาเฟ่อยู่ข้างในเต็มเลยนะครับก็ที่นี่นะครับ signature ของเขาก็คือเป็นครีมฮอนที่เหมือนว่าเป็นเขาควายใหญ่ๆออกรายการครัวคุณต๋อยนะครับวันนี้ผมก็จะมาพาลูกๆมาทำกิจกรรมที่นี่มีให้เล่นเยอะแยะเลยหรือว่ามีให้ผู้ใหญ่ทำเยอะแยะเลยนะครับก็จะเป็นพวกถีบจักรยานน้ำหรือว่าเป็นสัตว์ ทั้งหลายมีทั้งควายมีทั้งแกะ มีทั้งนกยูงอะไรอย่างนี้เดี๋ยวไปดูกันว่าจะมีอะไรบ้างผมก็จำไม่ได้แล้วคือไม่ได้มานานแล้วมันแบบ เปลี่ยนแปลงไปเยอะมากเลยจริงๆ ที่นี่ก็ ดูบัวคาเฟ่นะครับอ่า เข้าร้านกัน ที่นี่นะครับก็ safety เรื่องโควิด สิบเก้า นะครับ นี่นะครับคือครีมฮอนนะครับที่เป็นเขาควายที่ผมบอกเมื่อกี้เลยนะครับก็ข้างในก็จะเป็นนมฮอกไกโดนะครับ คือ signature ของที่นี่เลย อร่อยมากๆ อ้าวจ๊ะเอ๋ ขา อะไรอ่ะโอ้โหเต็ม เขาเรียกว่าอะไรนะ
กระสอบนะ
ฮะเขาเรียกว่าอะไรนะคะ โลกของหนูเลยเหรอ <laughs> ไม่วิ่งไม่วิ่งไม่วิ่งเดี๋ยวล้มครับ นี่นะครับก็เด็กๆก็ปั่นจักรยาน ก็มีจักรยานน้ำด้วยนะ อันนี้จักรยานของเด็กๆอันนี้ไม่ได้มาเองเอามาเองนะครับก็คือเป็นจักรยานของที่นี่ที่เขารับรองให้นะครับ แบบนี้เลยนะครับถ้าเป็นจักรยานผู้ใหญ่ก็เป็นแบบนี้เลย มีทั้งของเด็กและของผู้ใหญ่
แล้วปลาตรงนั้นคือแบบทางที่คนเขาจะชอบแบบถ่ายรูปกัน
เหรอ มีจุดมีจุดถ่ายรูปแบบเยอะมากเลยนะครับ อืม ที่จอดจักรยานเด็กๆจอดแล้ว ตอนนี้ก็ ขอตัวไปกินข้าวก่อนนะครับ หมีมีมี อ่า ถ้า ใครมาแล้วมาทานร้านนี้เลยนะ หกที่ครับเด็กสาม บรรยากาศข้างในร้านก็จะเป็นแบบนี้นะครับ อ่า ตอนนี้ก็ทานข้าวกันเสร็จทั้งครอบครัวแล้วนะครับเดี๋ยวต่อไปก็จะพาเด็กๆไป ดูสัตว์กันแล้วพอดูสัตว์เสร็จเดี๋ยวไป ปั่นจักรยานน้ำทำกิจกรรมร่วมกับเด็กๆอีกสักหน่อยแล้วก็กลับบ้านนะครับ นี่นะครับก็อย่างที่บอกว่าข้างในดูบัวคาเฟ่นะครับก็จะมีหลากหลายคาเฟ่มากที่อยู่ในดูบัวคาเฟ่นะครับ นะป้าแพะ เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว นี่มันกระโดดกระโดดขึ้นมาหรือว่าไงเนี่ย แพะเต็มเลยนะ ดูสิ จับได้ด้วย เนี่ย ที่ผมบอกคือ มันมีสัตว์หลายชนิดแล้วคือมันสามารถเข้าถึงได้แล้วก็สามารถจับอะไรเงี้ยคือได้โดยที่ปลอดภัยครับผม ว้าวนี่ก็กวางเรนเดียร์อีก ใช่เปล่ากวางเป็นกวางกวางดาว แข่งกันอ่าไม่ชนกันไม่เบียดกันครับ
เจ๊ไม่ไปดูกระต่ายเหรอลูก
มีที่
ไม่ไปดูกระต่ายเหรอ
นั่งกินอีกแล้ว
มีรถก็ต้องจอดรถดีๆ
โอ้โหเพียบเลยดูสิ อือหือ
ลูกเอาแมสขึ้นค่ะ
อ่า
ร้อน ร้อนก็ต้องเอาขึ้นค่ะไม่มีเหตุผลที่จะไม่เอาแมสขึ้น
ข้างในก็มีคาเฟ่กระต่ายด้วย
มีน้ำสักแก้วให้หนูลุงกินหรือเปล่า
อ่ะเดี๋ยวแม่ไปสั่งให้
มีที่นั่งกินกาแฟ แล้วก็สามารถเล่นกับกระต่ายได้ นี่ เป็นกรงกระต่ายเลยกว้างเลย ทุกคนก็มาจับกระต่ายมาเล่นกับกระต่าย จ๋า โอเคเดี๋ยวป๊าป๊าไปจ่ายให้ค่ะ
สี่สิบบาทนะ
ค่ะเฮ้ยนับนับเงินเป็นด้วย ตัวเล็ก ตัวเล็ก ดูสิ สงสัยกัด
เด็กๆห้ามเอามือแหย่นะคะเด็ก
ห้ามแย่นะครับมันกัดนะ มีตัวไหนอีก มีอะไรอีก
ๆไปฝั่งนู้นนะเป็นปั่นจักรยาน
มันมันมันมีควายด้วยนะ
นี่ไงเราเห็นควายด้วย
เฮ้ย ควายอะไรจะหน้าตา แบบนี้ นี่ก็เป็น
คาเฟ่โยเกิร์ต
คาเฟ่โยเกิร์ตเนี่ยคือแบบมามาที่เดียวคือ
มาที่เดียวมีหลายคาเฟ่เลย
ใช่ แล้วคือที่ถ่ายรูปเนี่ยเยอะมากๆที่นี่ผมบอกเลย อ่ะมาทางนี้ มา
ตรงนี้นะคะก็จะเป็นตลาด
เย็นสบา
อ่ะป้าบอกที่ตรงนี้เป็นอะไร
ย ฮะ
ตรงนี้เป็นอะไร
ตรงนี้ก็จะเป็นแบบพวกขายขายของขายน้ำอะไรเงี้ยครับผม
เป็นตลาดขอขายของ ไอศครีมอะไรอย่างนี้ ค่ะวอฟเฟิล
อ่ามา รีบรีบมารีบรีบมา นี่นะครับก็ เป็นฟาร์มควาย
บอกบอกเด็กด้วยนะบอกเด็กอย่าใกล้ใกล้เข้าใกล้ควายเต็นท์เต็นท์เต็นท์
อย่าเข้าใกล้ควายเยอะนะ
เนี่ยค่ะให้เขารู้จักแบบควายรู้จักฟาง
ให้อาหารอาหารอยู่ไหน
ไม่รู้อ่ะ พี่เพร์ล
นี่ ก็ที่นี่ก็เหมือนว่าพาเด็กๆนะครับมาเรียนรู้นอกห้องเรียนนะ หลายตัวเลย
ดูดิหนูให้ควายควายมันดึงไปนั่นน่ะ
จ้า
ไม่รู้เรื่องเลย
ทำไมตัวเล็กจัง ตัวเตี้ย อ่ะป่าไปดูอย่างอื่นต่อเนี่ยครับก็เป็นกิจกรรมอีกกิจกรรมหนึ่งที่ น่าสนใจแบบมาร่วมทำกับเด็กๆนะครับก็ปั่นเรือน้ำอ่ะ ขึ้นสิคะอ่ะไปฝั่งนู้นสิ ไม่มีใครไปเลยเหรอ
ไปน้องเวอร์
เขาไม่ถึงเจ๊ บ๊ายบาย
ไปแล้ว
บ๊ายบายกล้อง
บ๊ายบายหน่อยลูก
เนี่ยครับก็เป็นการที่แบบ ร่วมทำกิจกรรมก็โอเคนะคือสนุกดีที่มาทำกิจกรรมในทริปนี้นะครับ ไปต่อดีกว่า เห็นเหงื่อผมไหมโอ้โห ไม่มีใครช่วยเลย ฮะทำไมไม่ช่วยแบบป้าปั่น เหรอช่วยนิดเดียว <laughs> ป้าไปดูม้าต่อก็คือเนี่ยม้าอยู่ตรงนี้เองใกล้ๆ ป้า ไป
ม้านี่ภาษาอังกฤษว่าอะไรนะ horse เฟอร์รี่ม้าภาษาอังกฤษว่าอะไรนะ
จริงๆมันก็ข้ามมาได้นะ
โอเคเก่งมาก
แต่เขาทำ
อืม
เขาทำไม่ให้คน
มีมีม้าแคระด้วยนะ
ข้ามไป
ฮะ
แต่จะเป็นมือ
ท้องใหญ่มากเลย
คน เนี่ย
เดี๋ยวว่าจะไปทานกาแฟแล้วก็จะไปถ่ายรูปอีกสักหน่อยนะครับแล้วก็ กลับเลย เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะเอารูปไปฝาก
อ๋อและเดี๋ยวเราไปเล่นเซิร์ฟสเก็ตกันใช่ไหมคะ
เซิร์ฟสเก็ตต้องตอนเย็นๆช่วงนี้ไม่ได้ร้อนเกิน
นั่นแหละ
<laughs> ตอนนี้ขอพักก่อน สั่งกาแฟมาแล้วเดี๋ยวนั่งอีกสักแป๊บหนึ่งก็ไปถ่ายรูปต่อ ไปถ่ายรูปให้สาวๆสักหน่อย <laughs> อันนี้ของใครเอ่ย ตัวเองอ่ะไป ขอพักก่อนร้อนมากจริงๆ แต่คุ้มนะคุ้มกับการที่มาทริปทริปนี้นะครับเพราะว่าได้ร่วมกิจกรรมกับลูกแล้วแบบ ได้เห็นสัตว์ไป ด้วยในตัวแล้วมีกาแฟอร่อยอร่อย ไปเดี๋ยวขอพักก่อน นี่นะครับก็เป็นที่มาของดูบัวคาเฟ่นะครับก็จะเป็น บัวเต็มไปหมดเลย คือผมมาตั้งแต่ แรกๆที่ เพิ่งสร้างเสร็จนะครับก็คือแรกๆก็จะเป็นแบบนี้เลยแล้วก็ถือกาแฟแล้วมาถ่าย กับบัวแล้วก็มีแค่ปั่นจักรยานเท่านั้นยังไม่มีสัตว์ หลากหลายชนิดอย่างวันนี้เลยครับผมก็วันนี้นะครับผมก็ขอตัว กลับก่อนนะครับ ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกิ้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 งด้วยนะบ๊ายบายเจอกัน อี พี หน้านะครับ